ทุกอย่าง
ถล่มไปก่อน
ก็ทำบังเกอร์ในปราสาท
นะครับถล่มไปก่อนแล้วก็โจมตีใน ทุกบริบทจากเบาไปหาหนัก
พอเราจะเข้ามันก็
ที่เราได้ทำมาคือปิดด่านนะครับทุกวันนี้ปิดสนิท
ความยาก
การปิดด่านก็คือเพื่อประท้วงเหล่านี้แหละ ประท้วงที่เขามาวางระเบิดที่เขารับเรา
เบาไปหาหนักตั้งแต่
ที่เขารับเรา
เบาไปหาหนักตั้งแต่
ที่เขารับเรา
เบาไปหาหนักตั้งแต่
โจมตีเขาอยู่
มันซื้อไม่ไหว
สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของ
อยู่ไม่เกิน
ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพร่วมกัน แม่ทัพภาคที่สองเราก็อยู่ในกรอบเป็นผู้ใต้บัญชา ท่านเหล่านี้
มันมีช่อง
เราจะทำอะไรที่มันเกินกว่าตัวเนี่ยเราต้องหารือก่อนวิเคราะห์ให้ดี เหมือนกับที่ผ่านมาที่เราวิเคราะห์ดีแล้ว ตัดสินใจดีแล้วมันถึง มีการปะทะกันด้วยความชอบธรรมที่ผ่านมาครับอันนี้ตอบคำถามนะครับ ครับผมครับ
มีคำถามต่อไป
ที่ท่านใดถามคะกรุณายกมือ
ด้านบนสุดเลยครับ
ท่านรองแม่ทัพน้อยมีของที่ระลึกนะครับ
คำถามเมื่อสักครู่
มีกล้องแขนสีเหลืองของในหลวงสีเขียวสำหรับน้องทหารที่สละชีพเพื่อชาติแล้วก็ตุ๊กตาแม่ทัพกุ้งเวอร์ชันหนึ่ง
เวอร์ชันหนึ่ง
เวอร์ชันหนึ่งจะไม่มีขนตาครับ เวอร์ชันสองกำลังทำขนตาไม่เสร็จสักที น้องบอกตุ๊กตามึงทำไมมันทำยากเขาวะ
ยากตรงต่อขนตาใช่ไหมคะ
ต่อขนตาครับ
ครับคำถามถัดไปครับเชิญครับ
เชิญคำถามถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ จะสอบถามเรื่องวิ่งเทรลภูมะเขือค่ะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะจัดแล้วก็จะจัดขึ้นประมาณช่วงไหนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ มาเป็นนักวิ่งครับ เป็นนักวิ่งนักกีฬาของกฟนครับ
นี่ ถามคำถามแบบนี้ไม่ค่อยเครียดนะ ก็มีครับ แม่ทัพกุ้งก็ไปที่ไหนก็พูดอย่างนี้ตลอดแล้วก็เลยเป็นมัดคอตัวเองไว้แล้วทีนี้ไม่จัดไม่ได้นะ
ต้องถอดจากตาขึ้น เขาเคยทำมาให้แล้วมันหลุด
ถ้าไม่จัดมันมีพี่หลายๆคนเขาเสนอมาคุณป้าท่านหนึ่งก็ถ้าแม่ทัพกุ้งจะจัดเนี่ยไม่ต้องทำอะไรป้าไปจัดให้เลยไม่ต้องเสียเงิน
มันมาล้าตับเลย มันต้องเย็บ
ป้าไปจัดให้เลย นะครับทีนี้ก็รอนิดหนึ่งรอทาง สถานการณ์ มันเหมาะสมแล้วหรือยัง แล้วก็หน้าหนาวน่าจะเหมาะ ตอนนี้มันยังไม่หนาวยังมีฝนตกอยู่เนาะป่าปลายให้มันหนาวจริงๆก่อนแล้วไปวิ่งแล้วตรงนั้นจะมีสวยงามมาก ไปชมธงชาติที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แล้วก็ไปจิบกาแฟตรงหน้าผาภูมะเขือ ระลึกถึงไปถ่ายรูปกับน้องๆทหาร ที่เขาทำหน้าที่ตรงนั้นจริงๆบรรยากาศจะสวยงามมากครับนี่คือแผ่นดินไทย ที่ สวยงามไม่แพ้กับภูกระดึงเลยนะครับเพราะนั้นมีแน่นอนเดี๋ยวรอนิดนึงรอวันเวลาครับรอวันเวลาครับช่วงนี้ซ้อมไปก่อนนะ
สอบ วิ่งที่นี่ไปก่อน มีคำถามอีกไหมครับ มีคำถามครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะ
ครับ
ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงนะคะ อย่างเช่นเกิดเหตุระเบิด ท่านมีวิธีในการสร้างขวัญและกำลังใจ แล้วก็เรียกขวัญกำลังใจกลับมาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างไรบ้างคะ
ครับปรบมือครับ เกิดเหตุระเบิดที่ในขณะที่พวกเราต่อสู้กันใช่ไหมครับครับ ทั้งระเบิดทั้งปืนนะครับสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาทุกระดับ จะต้องอยู่กับลูกน้อง จะต้องพาพวกเขา ต่อสู้ด้วยตัวของผู้บังคับหน่วยใกล้ชิดที่สุด เพราะตัวผู้บังคับหน่วยนี่คือ ขวัญและกำลังใจของลูกน้อง ไล่จากตามลำดับไปไล่จากแม่ทัพผอ.พลผู้การผู้พันผู้หมวดผู้กอง พวกนี้ จะต้องเข้าไปอยู่กับลูกน้องในห้วงเวลาวิกฤตทั้งนั้น ผู้หมู่ นายสิบ
แกตอบเร็วอะ
จะต้องอยู่กับลูกน้องพาลูกน้องต่อสู้ให้ได้เพราะเขา
ตอบเร็วไปนิดนึง ไม่ใช่ตอบช้า
คือทหารเกณฑ์ ที่เข้ามาฝึกได้บางทีก็1 ปีเข้าสู่สนามรบแล้ว
ๆเอาไว้
พ่อจ่าต้องอยู่เขา มีพ่อจ่าท่านหนึ่งท่านบาดเจ็บออกมา ทานยาพารา2 เม็ดแผลดีขึ้น เขาเก็บกระเป๋าเก่าๆของเขาน่ะจะไปไหนไปเยี่ยมครอบครัวเหรอแม่ทัพถามบอกไม่ครับ ผมขอเข้าแนวต่อ ผมเป็นห่วงลูกน้อง นี่คือความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา เข้าไปครั้งที่สอง เขาเสียชีวิต
อืม
นี่คือสิ่งคือความรับผิดชอบ คือวินัยของเขา ที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกน้อง แม่ทัพเองก็เหมือนกัน บางคนก็มีโทรศัพท์หายโทรศัพท์หาย แม่ทัพกุ้งโทรศัพท์หาย ไม่ยอมรับโทรศัพท์ มันจะรับได้ไงก็แม่ทัพกุ้งอยู่หน้าแนวแล้วก็ ถ้าเปิดโทรศัพท์เขาก็รู้พิกัด พอรู้พิกัดก็จะรวดก็มาหาแม่ทัพกุ้งก็ยินดีต้อนรับ ก็เลยออกมาพูดว่าข้าพเจ้ายังไม่สิ้นชีวิตนะผมยังไม่ตาย
จะเปิดพิกัดไม่ได้
มันจะเปิดพิกัดไม่ได้ ก็พี่ๆน้องๆนักข่าวก็เลยน้อยใจ เขาอยากได้ข่าวโทรไปก็ไม่ติดมันไม่ติดแล้วมันปิดโทรศัพท์ แล้วก็เลยมาถ่ายคลิปว่าผมยังไม่ตายครับ ผมยังอยู่ครับ นะครับอันนี้คือ ต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกน้องแล้วก็ ดูคนเจ็บคนป่วยให้ดี ให้เขามีขวัญกำลังใจรวมถึงญาติพี่น้องเขาด้วย นี่ครับต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ รวมถึงพวกเราด้วยนะครับที่เจ้าหน้าที่ของการประปาของเรามีส่วนที่จะช่วยเหลือให้กำลังใจน้องๆทหารที่อยู่แนวหน้าทั้งเป็นโค้ชให้กำลังใจของ ฝากของเยี่ยมอาหาร ปลากระป๋องมาม่าทั้งหลายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราทำได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเรียนถามท่านแม่ทัพนะ กรณีปราสาทตาควายอะค่ะที่เรายืนยันว่าเป็นพื้นที่ของเราแต่ณปัจจุบันนี้ก็ถูกยึดพื้นที่โดยเขมร ในอนาคต ตามความคาด
ไม่เอาเลยยกขึ้นพี่
ในอนาคตตามความคาดการณ์ของแม่ทัพเราจะได้แผ่นดินตรงนี้คืนไหมคะ
ครับปรบมือเลยครับ มีการตัดสัญญาณคำถามนี้เป็นพักๆมีคณะทำงานไปแจ้งหรือเปล่า เป็นคำถามที่แม่ทัพกุ้งไปทุกที่แล้วตอบคำถามนี้ทุกที่ครับ ไม่ต่างจากผมนั่นแหละผมก็คิดแล้วต้องถาม ผมพยายามจะไม่พูดถึง ฝ่ายนี้เป็นจุดที่เขาเข้ามาอยู่แล้วก็ มีความเข้มแข็งของฐานที่อยู่ข้างในมาก เรา เข้าตีไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าที่เรามองว่า มาเอาภูมะเขือก่อนดีกว่า เพราะภูมะเขือเป็นเทอร์เรสเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากแล้วก็ เรามาทุ่มกำลังที่นี่ก่อน ตรงนั้นตึงไว้ก่อน เหลือมีเวลาเราจะ กูจะกลับไปเช็คบิน อะไร I will back ข้าพเจ้าจะกลับมา ก็ไปตัดภูมะเขือ เอาธงชาติขึ้นเรียบร้อยก็จะวกกลับมาอีกก็ปรากฏว่า พอแล้ว
ไปลงน้ำ
ยุติ4 คืน 5 วันพวกมึงหยุด นะครับด้วยเหตุผลบางอย่างระดับ
เนี่ยการเมืองประเทศไทย
ประเทศระดับยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเลยหยุดอยู่แค่นั้น
ถ้าไม่สั่งหยุด
ตาบรรทม
มันก็ชนะ 100%
ปิดสนิทโดยฝ่ายเราไม่ให้ขึ้นอีกแล้ว
มาก็ได้แค่ 90 อืม
ตาควายเราอยู่รอบๆรอ
ที่คาทุกวันนี้ก็เพราะมีคน
เมื่อมีโอกาสทั้ง ทวงคืนด้วย หนังสือทวงคืนด้วยการเจรจาหรืออื่นๆก็พอ รวมถึงพื้นที่อื่นด้วยครับ ที่ยัง ไม่ 100% เพราะฉะนั้นพวกนี้ เป็นเรื่องที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ท่านผบ.เหล่าทัพและท่านนายกที่ต้อง
ใช่
หาวิธีทวงคืนแผ่นดินเหล่านี้
ได้แน่นอน
จากเบาไปหาหนัก
ขนาดหยุดไปสมมติว่า
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่จะทำหน้าที่ต่อนะครับอันนี้ก็
มันยืด พอเราหยุด พอเลยมาถึง
เป็นของไทยแน่นอนปราสาทตาควายซึ่งพี่น้องคนไทยเรา
ใกล้จะเกษียณก็ประเทศ ถ้า
แต่ก่อนก็อยู่ใช้ร่วมกันนั่นแหละสองปราสาทนี่เขาก็มาเราก็มา
เขาทำ เขาไม่ให้ทำ เขาเคยทำ
เหมือนกันทั้งสองฝ่าย
เขาเปิดเผยชื่อ
แต่ตอนนี้ตาบรรทมเขามาไม่ได้ ตาควายเราก็ยังเกาะอยู่ข้าง
แต่มีออเดอร์ผ่านมาทางผู้บัญชาแล้ว
เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริง แล้วก็ภาวนาว่าสักวัน มันจะต้องกลับมาเป็นของเรานะครับเป็นกำลังใจให้
มัน
พี่ๆน้องๆเราครับ
พิจารณา
ขอบคุณครับ
คำสั่ง
ขออีกสองคำถามครับ
แค่
สวัสดีค่ะคุณลุงแม่ทัพกุ้งรัชกร จากกองจัดซื้อนะคะมีคำถามสองคำถามค่ะหนึ่งคือระหว่างเหตุการณ์5 วัน 4 คืนที่มีได้รบกับเขมรนะคะเวลามี
คือ
ลูกน้องได้รับการบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตคุณลุงแม่ทัพกุ้งมี
สามคน คือพิธีกรคนที่ถือไมค์เนี่ยเขายื่นไมค์เร็วไป
กำลังใจยังไงให้ลูกน้องสู้ต่อคะ ค่ะแล้วข้อที่สองคือขอลายเซ็นจากเสื้อด้วยค่ะ
พอยื่นปุ๊บก็ถามเลยไอ้คนนั้นก็ไม่มีโอกาสมารับ
อันสองนี่คำถามใช่ไหมฮะ
คือต้องเชิญเขามารับก่อนแล้วคำถามต่อไปก็เริ่ม ยื่นเร็ว
เอาตอบถามก่อนเนาะให้เซ็นนะครับ บางท่านที่อยากจะให้เซ็นก็หันหลังมาให้เซ็นก็ได้นะครับ ไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้ท่านสุภาพบุรุษ มีวิธีการยังไงที่จะ พาลูกน้องต่อสู้ใช่ไหมครับ วิธีการก็คือนี่ไงที่รูปที่แม่ทัพกุ้งไป เดินไปตามจุดต่างๆที่ลูกน้องอยู่ ไปยืนยันว่า แม่ทัพจะอยู่กับ พวกน้องตลอดไป ทุกที่ที่อันตรายแม่ทัพต้องไป ตามณฑลก็ เดินไปเหยียบปราสาททุกที่ ตาควายก็ไป ภูมะเขือสุดแค่ไหนกูสุดแค่นี้แหละ แล้วกูค่อยมาเอาคืน โอเคนะไปได้แค่นี้ไม่เป็นไร ตรงไหนมีอีก โดนตรวนสัตโสมไป รวงพึ่งเยอะๆไปน้ำงอไป ไปให้ลูกน้องเขาเห็น ให้ลูกน้องมีความรู้สึกว่าผู้บังคับบัญชาอยู่กับเขาตลอด เกิดอะไรขึ้นมีเสียงผู้บัญชามาตลอด ขออนุญาตครับข้าศึก กำลังเคลื่อนที่เข้ามาประมาณ100พวกผมมีอยู่30คนครับ อ้าว ทราบ ไม่ต้องห่วงนะผู้บัญชาอยู่ด้วยตลอดขออนุญาตครับบาดเจ็บหนึ่งไม่เป็นไร พวกเราสู้ต่อ อย่างนี้เสียงผู้บัญชาเนี่ยแม่ทัพอยู่ตลอดผู้ผบ.พลอยู่ตลอดผู้การผู้หมู่ สิบเอกในสิบจบใหม่ อยู่กับลูกน้อง ไป มันมาแล้วลุย นี่คือ ความเป็นผู้นำ ที่ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต สละชีพเพื่อชาติมีจริง และพวกเราคนไทยได้เห็นแล้ว น้องๆเยาวชนคนไทยทุกวันนี้ เริ่มที่จะ มีความต้องการที่จะทำหน้าที่รั้วของชาติเหมือนกับลุงแม่ทัพกุ้ง เยอะขึ้น จำนวนมาก ดีใจที่แม่ทัพกุ้งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ น้องๆลูกหลานทั้งหลายรักชาติ รักสีแดงบนธงชาตินี่ให้มันเข้มขึ้น ให้พวกเธอหวงแหนแผ่นดินอย่ากลัว ถ้าประชาชนสู้ทหารไม่มีถอย เพราะถ้าพี่น้องประชาชนอยู่ข้างหลัง ทหารชนะแน่นอน นะครับนี่คือทหารของประชาชนทหารของพระราชา เพราะฉะนั้น ที่คำถาม ที่ท่านผู้มีเกียรติถามสักครู่นี้ก็ใช้ภาวะความเป็นผู้นำในการ ปลุกเร้าจิตใจลูกน้องให้สู้ทุกวันนี้เขาก็สู้ เขาไม่ยอมถอยเขารอเวลาเฉยๆไม่มีใครหนีจากแนวรบเลยแม้แต่คนเดียว ช่วง4 คืน 5 วันมีแต่คนอยากไปอยากไป แม่ทัพก็อยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเหมือนกัน ครับ ต้องรับผิดชอบทุกชีวิตที่มันเกิดขึ้น ครับเพราะฉะนั้น นี่คือความเสียสละของผู้บัญชาทหารทุกระดับต้องมีร่วมกันเพื่อดูแลขวัญกำลังใจลูกน้อง กำลังพลทุกระดับนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่แม่ทัพกุ้งใช้แล้วก็พวกเราก็สามารถที่จะ ปรับใช้ได้ทุกหน่วยงานด้วยที่พวกเราต้องเอาใจเขาให้ได้โดยภาวะความเป็นผู้นำทั้งหลายขอบคุณมากครับปรบมือครับ เดี๋ยวเอาเสื้อมาให้เซ็นที่นี่ก็ได้นะครับพร้อมปากกาครับผม
ก็เดี๋ยวจะขออีกคำถามสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะได้ให้เวลา FC ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับท่าน
กับท่านแม่ทัพ
ครับ
เป็นสี่คนนะพี่สี่หรือห้า
กุ้งนะคะ
ครับ
เชิญคำถาม
สี่คน
ครับ ในมุมมองของท่านนะครับในปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยเกิดน้อยลงนะครับคนที่มาเกณฑ์ทหารเนี่ยก็น้อยลงด้วย
สี่หรือห้าไม่รู้
นะครับทำอย่างไร ในมุมมองของท่านนะครับว่าจะมีทหารเพียงพอในการปกป้องอธิปไตยของชาติไทยในอนาคตครับ
ครับปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ
ห้าคน
วิธีการคือพวกเราต้องผลิตให้เพิ่มขึ้น
ไม่พอหรอก ขาดไปตัวหนึ่ง
อ๋อก็จริงแหละเนาะ
โอเค
ผู้ว่า อะไร ให้เกิดขึ้นเยอะๆกระทรวงไหนที่รับผิดชอบ
ถุงต้องใส่วันหลังมาใหม่ ถุงน้อย โอ้
สาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีท่านต้องคิดนะทีนี้ มันจะเป็นสังคมผู้สูงวัย แล้วมันจะขาดน้องๆทหารนะอีก 30-40 ปีข้างหน้านี่ เราต้องคิดแล้วเราจะต้องให้รางวัลเหมือนประเทศจีนนะ ประเทศจีนมาก่อนเนี่ยเขาไม่มีลูกเกินคนนึงอ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยได้ไปง้อพี่น้องประชาชนนะ มันจะขาดวัยทำงานจะกลายเป็นมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เดินเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ แล้ววัยทำงานวัยฉกรรจ์มันจะไม่มี วัยที่ถือปืนแล้วหาค่าศึกมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
พอแล้ว
ที่จะต้องวิเคราะห์ อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นครับ ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวมีไปไหนต่อ
ใคร
มี
คลอด ในยุคนี้มีรางวัลให้ เอาหัวเราะทำไมเลย ใคร ที่มีบุตร เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนมีรางวัลให้ ถูกไหมครับ ลดภาษีให้ทันทีถ้ามีลูกเพิ่ม มันก็จะเป็น สิ่งที่กระตุ้นให้กับคนอยากมีครอบครัวก็มีค่าเลี้ยงลูกเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยมีค่านมให้บุตร ให้ลาได้3 เดือนอย่างนี้ ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นสิ่งเราแล้วก็สังคมเรามันจะต้องเอาตัวเลขมาคุยกันเอาสถิติมานะครับเห็นด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้อาวุโสบอกว่า ไม่อาวุโส
อาวุโส ไม่อาวุโส ยังครับยัง
ยัง ผมว่าอาวุโสตำแหน่งท่านได้นะ
ได้ครับตำแหน่งได้ครับตำแหน่งได้
ผมอาวุโสตำแหน่งนะที่พูดเมื่อกี้นะ หรือว่ายังไม่อาวุโสตำแหน่งเพียงพอจะต้องปรับอีกไหม ท่านผู้ว่ากันนั่งอยู่นี่แหละ ท่านจดได้หมดแล้วนะ ครับเห็นด้วยนะครับปัจจุบันน้องๆทหารเนี่ยสมัครทหารออนไลน์เพิ่มขึ้น น่าจะเกือบ 100% แล้วตอนนี้ดีใจมาก จากเหตุการณ์ปะทะไทยกับเขมรนี่ น้องๆทุกคนอยากเป็นทหารมากอยากมารบกับ ลุงแม่ทัพกุ้งนี่แหละ อยากไปอยู่กับ น้องยักษ์ข้าวเหนียว เห็นไหมน้องทหารที่แม่ทัพไปทำส้มตำให้ ยักษ์ กุ้งอยู่ไหนไล่สดไล่สด กินกิน ทำปากที่ นี่ครับผมพูดว่าอะไรนะ หวานเจี๊ยบ ยักษ์ นี่เขาอยากมาเป็นทหารแล้วมีศักดิ์ศรีมีเกียรติพี่น้องคนไทยให้เกียรติเขาพวกเขาก็มีความสุข น้องที่อยู่ข้างนอกก็อยากได้รับเกียรตินั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เกียรติพี่น้องทหารหารตำรวจตระเวนชายแดนทหารพราน ที่เขาทำดีนี่พวกเราร่วมกันให้เกียรติพวกเขาถึงเวลาหนึ่งพวกเขาสละได้แม้กระทั่งชีวิตเลือดเนื้อแขนขา ตาบอดสองข้าง ขาขาดแขนขาดพร้อมกันก็มีครับเหมือนก้อนเนื้อหนึ่งยกไปยกมาแต่เขายังไม่ตายเท่านั้นเอง เขาทำได้เขามีความสุขที่ได้พวกเราได้เป็นแรงใจให้เขา นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ขอเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ถ้าผมได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็จะนำเรื่องนี้เล่าให้พวกท่านได้มีการวางแผนนะครับเรื่อง ต่อไปเราจะเป็นแก้ปัญหา ยุคประเทศไทยอยู่ในยุคของผู้สูงวัยยังไงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก็เป็นคำถามที่
ให้อีกสักหนึ่งคำถามไหมครับ
เอาอีกครับ
คำถามสุดท้ายค่ะ
ท่านให้อีกหนึ่งคำถามครับท่านให้อีกหนึ่ง
ท้าย
เชิญเลยค่ะ
คำถาม นี่ท่านผู้ช่วยอันนี้อาวุโสจริงนะ
ยังครับยัง
ยังนะฮะ
อนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะท่านนะครับที่จริงผมมีหลายคำถามพอดีเวลาอาจจะน้อยไปนิดนึง ผมก็เป็น FC ท่านนะฮะท่านแม่ทัพกุ้งครับขออนุญาตถามท่านแม่ทัพกุ้งในสถานการณ์ที่ท่าน บริหารในเรื่องของการสู้รบในสถานการณ์วิกฤต ในช่วงวิกฤตที่มีการสู้รบกันเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านใช้หลักการในเรื่องของการบริหารในห้องวารูมท่านเนี่ยอย่างไรเพราะว่ามันเรื่องเกี่ยวกับกำลังพลมันเรื่องเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์อะไรแบบนี้เพราะว่าการปะทะกันเนี่ยในช่วงนั้นมันมีหลายจุดมากเลยใช่ไหมฮะดังนั้นในการบริหารจุดปะทะในแต่ละจุดเนี่ยนะครับพร้อมๆกันเนี่ยท่านใช้หลักการในเรื่องการบริหารเนี่ยอย่างไรครับอยากจะถามเป็นคำถาม
ครับขอบคุณครับผมให้ท่านผู้ช่วย ท่านถามหมายถึงว่าท่านเป็นนายทหารผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้
พี่ขออนุญาตตุ๊กตามันหมดนะพี่
บริหารในภาวะวิกฤต มันจะเป็นห้องอย่างนี้แหละครับห้องเหมือนพวกเรานั่ง ให้ผบ.พลท่านนั่งข้างหน้านะครับนั่งจิบกาแฟข้างหลังแม่ทัพคือป๋าคือลูกพี่ใหญ่ ให้น้องน้องเขาใช้วิชาที่เขาได้ร่ำเรียนมาได้ทำงาน แม่ทัพจะไม่ไปแทรกครับ จะมองดูห่างๆแล้วก็แม่ทัพจะเซ็นอนุมัติ ในอุปกรณ์ที่มันจะกระทบกระเทือนต่อข้าศึกมาก แม่ทัพต้องเป็นคนเอาลายเซ็นเซ็น ถึงจะอนุมัติระเบิดลูกนี้ได้ ซึ่งแม่ทัพก็ไม่ได้ดูมาที่ไรกูก็เซ็นอย่างเดียว ก็ไม่รู้ว่าศาลเขาจะเรียกขึ้นศาลที่เมื่อไหร่ จะดูเห็นหมดครับสนามรบ ทุกวันนี้มันเรื่อง C4ISR ตามนั้น ในห้วงอากาศจะมีตาของเราอยู่ 24 ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้น แล้วก็รับสถานการณ์แต่ละบล็อกมันจะ มีผู้บัญชาเราที่รับผิดชอบรองลงไป เขา จะมียุทโธปกรณ์ที่เขาอยู่ในกำมืออยู่แล้ว เขาจะรับผิดชอบผู้การกรมนี้รับผิดชอบโซนเขา ถ้าเขาเกินเขาจะร้องขอเรามาผอพลก็จะดูภาพรวมเมื่อผอพล หูอื้อแล้วก็จะหันมาหาแม่ทัพ <laughs> ลูกพี่ เอาไงดีตรงนี้ แม่ทัพก็จะวางแก้วกาแฟลงไหมเอาแบบนี้ดิ เราจะแก้ มันเหมือนแก้สถานการณ์ในห้วงวิกฤตแล้วก็ ตลอด 24 ชั่วโมง เราต้องติดตามตลอด มีการเคลื่อนกำลังยังไงอะไรไงข้าศึกรถถังอยู่ไหน จรวดเขาอยู่ไหน เราเครื่องมือข้างหน้าไม่ถึงเราก็ใช้เครื่องมือของเรา ครับแล้วก็ เราจะต้องรู้เครื่องมือเราทั้งหมดแล้วก็รู้ว่าเขามีอะไร แล้วจะทำตรงไหน ทุกคนจะนั่งอยู่ด้วยกันทหาร บกทหารเรือทหารอากาศ อยู่ด้วยกันหมด และทุกคนมีความรู้ความสามารถใน เหล่าตัวเองอย่างดีแล้วก็ถือวิทยุ ทันที มันจะทุกอย่างจะขึ้นเมื่อเรา ตามเวลาเราเป๊ะหมดทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องชื่นชมน้องๆกองทัพอากาศ กองทัพเรือ นะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจภูธรที่เขามีกำลังไปช่วยน้องทหารพรานพวกนี้ เป็นหนึ่งใน กลุ่มที่จะเป็นร่วมกันใช้เครื่องมือที่มีอยู่ ผลักดันข้าศึกออกในครั้งนี้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งไม่เคยประเทศไทยไม่เคยมีการรบแบบนี้ มาก่อนเป็นครั้งแรก และก็เราก็ได้เตรียมการอย่างดี ครับมันถึงเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมา และปัจจุบันนี้เราก็พร้อมเช่นกัน เมื่อสั่งเมื่อมีปัญหาอีกพวกเราก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตย ขอให้พี่น้องคนไทยได้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทหารที่ยังประจำการอยู่ พี่ๆน้องๆทั้งหลายก็จะ ทำงานกันต่อเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศนะครับเราก็พร้อมอยู่ทุกวันนี้ก็พร้อมครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของวินัยจากท่านแม่ทัพนะครับท่านแม่ทัพบอกว่าวินัยเนี่ยคือการอยู่ในกรอบในกฎระเบียบของสถานที่ที่เราอยู่ณตรงนั้นนะครับถึงแม้ว่าวินัยในตัวเองอาจจะมีการฝืนใจบ้างในบางส่วนนะครับแต่ว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะชินแล้วก็จะคุ้นเคยกับวินัยเหล่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของบทบาทความเป็นผู้นำครับก็ต้องมีทั้งวินัยแล้วก็เรื่องของความเข้าใจในทีมงานของเราด้วยเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทุกๆคนในที่ทำงานนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านแม่ทัพนะครับที่เป็นแม่ทัพแบบอย่างนะครับที่ผู้ผสมผสานระหว่างนักรบปรัชญานักการทูตแล้วก็จิตวิญญาณ
แต่นี่เดี๋ยวผมดูแลให้
ผู้รับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงขอเสียงปรบมือให้กับพลโทบุญศรีภาคกลางครับ ขอเรียกทีนี้กับพี่อุ้มครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านแม่ทัพกุ้งเป็นอย่างสูงเลยนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการนะคะท่านผู้ว่าสุวราพฤชศรีค่ะมอบของที่ระลึกให้กับท่านแม่ทัพด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านแม่ทัพกุ้งเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณข้อคิดดีๆ ขอบคุณข้อคิดดีๆจากท่านด้วยนะคะในการที่จะนำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะด้วยการที่มีวินัยมีจริย ธรรม และก็มีการแผนการดำเนินชีวิตที่ดีด้วยค่ะ